ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวแพนจะมาทำ random ใน topic ที่ว่า มีคนแอบชอบคุณแต่คุณไม่รู้อะค่ะ นะ บางทีเนี่ยมันก็มีคนที่เขาอาจจะ ชอบคุณแต่เขาก็ไม่กล้าที่จะแสดงออกหรือว่าพูดออกมาเนี่ย บางทีเราก็อยากรู้ว่ามีคนมาส่องเราอยากรู้ความเคลื่อนไหวเราแต่แบบเจอต่อหน้าเราก็แบบเฉยๆไม่รู้สึกอะไรไม่พูด คล้ายๆกับว่าแสดงออกไม่ตรงกับใจอะปากแข็งปาก กับใจไม่ตรงกันอย่างเงี้ย เราก็จะใช้การแรนดอมอีกเหมือนเดิมมันจะได้ดูกว้างๆแล้วก็ลึกๆหน่อย ว่าประมาณว่าใครกันนะ ที่แอบรักคุณแต่คุณไม่รู้หรือแอบชอบคุณแต่คุณไม่รู้นะคะเดี๋ยวแพนขออนุญาตใส่ไมค์ก่อนนะเดี๋ยวมันจะไม่ดัง แป๊บนึงนะคะ ไม่เตรียมอะไรเลยเนี่ยไม่รู้หน้าที่ ตำหนิให้ละ <laughs> แป๊บหนึ่งค่ะ <coughs> ขออนุญาตนะคะ น่าขึ้นละ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันเลยนะคะก็คือทุกคนดูได้หมดนะคะ ถ้ามีสถานะ มีความรักหรือว่ากำลังสงสัยว่า เฮ้ยมีใครแอบชอบเราหรือเปล่าหรือคนคนนี้คนที่อยู่ในใจเราแล้วเนี่ย เขาแอบชอบเราปะนะแต่ทำไมไม่เห็นแสดงอะไรออกเลยสักทีเดี๋ยวเรามาฟังกันดูว่าวันนี้เนี่ยบางทีเขาอาจจะ บอกกระซิบกับไพ่ก็ได้ว่า ช่วย guideline นิดนึงให้คุณได้ทราบหรืออะไรประมาณนี้นะคะลองฟังกันดู เดี๋ยวแพนจะสับนะคะ แล้วก็จะเล่า <coughs> เช็คลักษณะเขาก่อน ตรงลักษณะตรงไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะลองดูมันเป็นแรนดอมอะมันเป็นวงกว้างนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยไว้วางใจใครง่ายๆ เป็นคนที่ขี้ระแวดระวัง เป็นคนที่คิดเยอะแล้วก็ คิดเยอะคิดสับสน แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เนี่ย มุทะลุ ทำงานไม่ค่อยฟังใครดื้อเป็นดื้อ แต่ว่าเป็นผู้ชายที่ มี passion ในการทำงานมีไฟเยอะ เป็นคนที่ บางทีเนี่ย ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองด้วยบวกกับว่าบางทีอาจจะมีลักษณะที่ว่า ชอบทำงานแต่ว่าการทำงานของเขาอ่ะบางทีเขาก็ทุ่มเทเยอะทุ่มเทจนบางครั้งอ่ะทำให้เขาอ่ะ ไม่ค่อยมีเวลาในการที่จะ คบหาดูใครหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีบ้างแต่รู้สึกชีวิตเขาน่าจะมีแต่เรื่องงานชอบทำงานเยอะ น่าจะอยากประสบความสำเร็จมั้งแต่เหมือนกับคนคนนี้เนี่ยเคยเจ็บช้ำมาในอดีตสักอย่างหนึ่งอาจจะผิดหวังอะไรมาไอ้ตรงเนี้ยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นรักสามเศร้าหรืออะไรนะ เขาอาจจะเป็นในลักษณะที่ว่า ผิดหวังหรือเคยพลาดอะไรในอดีตทำมาแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะคะลักษณะประมาณนี้น่าจะเป็นคนที่ อยู่ในธาตุไฟ นะ ธาตุไฟ ธาตุดินธาตุลมก็ได้นะคะตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขารู้สึกยังไง แอบชอบคุณอ่ะเขารู้สึกยังไงกับคุณนะเดี๋ยวแพนก็จะพูดออกมาเป็นคำพูดของเขาแล้วกันนะคะแต่อันนี้เนี่ยคือตัวเขาอ่ะไม่ได้เป็นคนพูดโดยตรงหรอกแต่เราอ่ะ ไปถามส่วนลึกๆจิตใต้สำนึกของเขามา เผื่อจะได้รู้ว่าคนคนนี้ใช่หรือเปล่าว่า เขาอะแอบชอบคุณเนี่ยคุณจะได้รู้ว่าคือลักษณะประมาณนี้เขาแอบชอบคุณและทำไมเขาถึงชอบและเขารู้สึกอย่างไรและทำไมเขาถึงไม่พูด นะเดี๋ยวเราก็จะประมาณนี้ The Lover 5 เหรียญ 6 ไม้ Knight of Cups Devil เดี๋ยวแพนจะพูดไปไดอะล็อกเลยแล้วกันนะ ผมรู้สึกว่าตัวผมอ่ะน่าจะมีทางเลือก ในด้านความรักความเลือกที่จะสามารถเลือกใครก็ได้ที่ผมคิดว่า ผมสามารถที่จะ มีโอกาสเพราะว่าตรงเนี้ยผมทำงานที่ไม่ค่อยจะอยู่กับที่และผมก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์ เมื่อผม อยากจะมีความสัมพันธ์กับใครเนี่ยผมจะยังไม่เทใจให้คนใดคนหนึ่งทีเดียวหรอกครับ เพราะว่า สิ่งที่ผมคิดในใจณตอนนี้เนี่ยเรื่องงานผมให้ความสำคัญเป็นสมควร เป็นหลักเลยอะ่ะเพราะว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่อยากที่จะไปขอความช่วยเหลือจากใครหมายถึงอาจจะเป็นในเรื่องสินทรัพย์หรือการเงินพวกนี้ ผมอยากจะสร้างตัวเองด้วยน้ำพักทำแรง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความรักเนี่ยควรจะต้องมาเป็นรองจากเรื่องงานผมอยากจะให้ความสัมพันธ์กับเรื่องงานมาเป็นที่หนึ่งแต่มันก็ขัดแย้งกับตัวผมเองอะ่ะเพราะในใจจริงๆอะ่ะผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะเจ้าชู้นิดๆนะและผมก็ จะต้องอยู่ได้ด้วยความรักเหมือนกันคล้ายๆกับว่าถ้าทำงานอย่างเดียวเนี่ยชีวิตมันก็จะแห้งแล้งไปในใจผมก็ มีความรักมีความรู้สึกเหมือนกับผู้ชายทั่วไปนั่นแหละ แต่ไม่ค่อยจะแสดงออกเพราะว่าผมต้องควบคุมอารมณ์ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวอารมณ์ผมเผลอไผลไปแล้ว มันจะทำให้ผมเนี่ยไม่มีสมาธิในการทำงาน บางคนก็มองว่าผมเป็นคนเจ้าชู้กุ้มกิ่มนะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่มันเป็นบุคลิกของผมเองบุคลิกของผมผมชอบที่จะ take care ดูแลแล้วก็ friendly กับคนทั่วไป บวกกันหน้าตาผมมันขี้เล่นทะเลนด้วยมั้งเพราะผมเป็นคนขี้เล่น ผมไม่ใช่ว่าทะลึ่งตึงตังแต่หมายถึงเวลาผมเจอใครผมก็อยากเป็นมิตรกับทุกๆคนนั่นแหละพี่ป้าน้าอาอะไรคุยได้หมดน่ะ มันเป็นตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วไม่ชอบที่จะอยู่ แบบ วันๆไม่พูดกับใครหรือเจอใครทักแบบฉาบฉวยอย่างนั้นน่ะ เหมือนกับผมต้องบิวอารมณ์ผมบางทีผมเครียดงานหรืออะไรอย่างเงี้ยผมได้เจอผู้คนผมได้ทักได้คุย มันก็รู้สึกกระชุ่มกระชวยแล้วทุกอย่างมันก็ smooth อ่ะตัวผมมันเป็นอย่างเงี้ยเพราะบางวันผมเคยที่เป็นแบบ พอเคร่งเครียดมากๆเนี่ย เป็นแบบเนี้ย เสร็จมันก็จะเครียดมันก็จะคิดแต่งานมันก็จะไม่มีอารมณ์มันก็จะคอยเนี่ยระแวดระวังอะไรไปซะหมดเนี่ย ไม่ค่อยที่จะคิดว่า ใครเขาจะมาทำร้ายอะไรหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยมันจะทำให้ผมอะเป็นคนที่คิดลบหากผมไม่คุยกับใครบ้างอย่างเงี้ย มันจะทำให้ ตัวผมค่อนข้างจะเครียดด้วยผมก็เลยจำเป็นจะต้องเป็นแบบนี้Queen of Pentacles 10ถ้วย Page of Wands Hangman 10เหรียญ แล้วผมอ่ะก็มีผู้หญิงในใจอยู่นะ เห็นผมอย่างเงี้ย ผู้หญิงในใจของผมอ่ะเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นคงนะ มีความมั่นคง ในด้านการงานในด้านฐานะในด้านตำแหน่งต่างๆ และผมก็ เป็นคนที่ค่อนข้างจะรักครอบครัวด้วย ผมจะเต็มที่กับด้านครอบครัว อะไรทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยจะต้องครอบครัวมาก่อน ที่ทุกวันนี้ขยันทำงาน หรือตั้งใจทำงานเนี่ย ตั้งแต่เรียนมาแล้วคือผมอยากมีอนาคตที่ดีผมอยากช่วยเหลือครอบครัวแล้วเพราะผมจะต้องเป็นผู้นำครอบครัวด้วยคือดูแลทุกคนในใต้ปกครองผมดูแลแม่ดูแลผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้าน ผมเคยคิดที่จะ อยากมีครอบครัวเหมือนกับคนอื่นเขาแต่ทีนี้ผมยังคงต้อง หยุดเรื่องตรงนั้นไว้ก่อนคือคิดนะคิดได้แต่คงยังไม่ได้ตัดสินใจในเวลารวดเร็วนะตอนนี้หรอก เพราะว่าผมจะต้องให้ความมั่นคงกับเรื่องของที่บ้านก่อนก่อนที่ผมจะมีความสุขเป็นของตัวเองอย่างนี้ผมก็คิดผมก็อยากมีครอบครัวอยากมี status ที่มีครอบครัวกับเขาบ้างอยากมีความสุขอยากมี ความสัมพันธ์เหมือนกับคนอื่นแต่ว่ามันยังไม่ใช่เวลานี้แต่ตอนนี้ผมก็มีคนในใจที่ผมรู้สึกดีอ่ะก็คือ ผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะ นิ่งๆนิ่งๆเฉยๆ แต่ว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมี เขาเรียกว่า มีจิตใจดีมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีแต่เขาก็วางตัวพอสมควร คือเขาจะ ไม่ทำตัวที่ว่า ใครมาก็จะเปิดโอเพนคุยกับทุกๆคนเขาจะเลือกที่จะคุยแล้วเขาก็จะดูว่าคนคนนั้นมาคุยด้วยลักษณะไหนมาคุยด้วย เหตุอะไรอย่างนี้ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างระมัดระวังตัวเองพอสมควร สี่เหรียญ เจ็ดถ้วย หนึ่งดาบ Knight of Wands 10 ดาบ ผมน่ะ เป็นคนที่ชอบเก็บตัว แล้วก็ชอบอยู่ในที่ของตัวเองผมก็หวงความโสดนะ แต่ผมก็ขนาดผมเป็นอย่างเงี้ย ก็ยังมีตัวเลือกต่างๆมาให้ผมได้เลือกอะเยอะแยะเลย ผมก็ได้แต่ มองตัวเลือกต่างๆว่าแต่ละคนอะจะมาในแบบไหน จะมาในลักษณะไหน แต่ผมอะ มีความชัดเจนในตัวเองอยู่แล้วก็คือผมจะทำงานให้ดีแล้วก็ตั้งใจทำงาน เพราะว่าผมไม่อยากที่จะ ผิดหวังกับเรื่องต่างๆหากผม คิดว่าถ้าผมมีความรักหรืออะไรถ้ามันไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยอย่างน้อยๆผมก็มีงานที่มั่นคง ที่ผมอะสามารถที่จะเป็นเกาะกำบังยึดตัวเองได้และอีกอย่างผมมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลผู้ใต้ปกครองผมด้วยผมจึงค่อนข้างจะเก็บตัวแล้วก็ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกออกสักเท่าไหร่ถึงแม้ในใจจะรู้สึกก็แล้วแต่2ดาบ5ดาบ The Sun The Empress 1ไม้ แต่ผมน่ะ บางคืนผมก็สับสนนะผมก็คิดกังวล เกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องภาระต่างๆอ่ะ บางทีผมก็เครียดมากๆผมก็อยากโยนทิ้งเลยนะ อยากไปไหนไกลๆสักที่หนึ่งอ่ะ ไปเป็นเด็กไปเป็นอะไรที่สดใสเป็นตัวของตัวเองอ่ะ ซึ่งผมอ่ะก็เคยไปที่ที่หนึ่งอ่ะ ผมเคยไป แล้วผมก็ ชอบผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะคือผู้หญิงในใจผมเนี่ย เธอเป็นผู้หญิงที่ดูดีอ่ะเธอมีความพร้อม เธอสง่างาม และเธอก็ ค่อนข้างที่จะ วางตัวนิดๆใครไม่รู้ก็นึกว่าเธอหยิ่งแต่จริงๆมันไม่ใช่ ผมคิดว่าเธอก็คล้ายๆกับผมอะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน ผู้หญิงคนนี้ผมมองทีไรอะผมรู้สึก มีกำลังใจแล้วก็รู้สึกว่าเธอเป็นเหมือน แสงอาทิตย์น่ะเจิดจ้าเจิดจรัสแล้วก็ดูทีไรอะรู้สึกสดชื่น เหมือนเป็นเด็กแล้วก็ได้เจอแสงสว่างอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เนี่ยแหละคือคนที่ผมอะแอบชอบอยู่ในใจและผมก็อยากจะ มีการเริ่มต้นกับเขา Justice Hermit 10 ไม้ 7 เหรียญ 3 ไม้ แต่ผมอะจริงๆอะผมเป็นคนที่พอจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ขี้อายและผม ชอบที่จะอยู่คนเดียว เวลาผมชอบใครผมก็ไม่แสดงออกหรอกครับผมก็ได้แต่ส่องเขาอะ แอบส่องแอบมองสืบไงก่อนที่จะชอบใครผมจะต้องสืบรู้ประวัติให้ได้ก่อนว่าเขายังมีความสัมพันธ์เดิมค้างอยู่ไหมหรือเราไปแทรกเขาหรือ เขาแค่ คุยกับเราโดยไม่รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยเพราะผมต้องการความยุติธรรมในความสัมพันธ์น่ะไม่ว่าทั้งเขาหรือผมเนี่ยผมก็อยากจะให้มัน win-win fair กันคือเขาถ้าเขาจะรู้จักผมผมก็ต้องเคลียร์ตัวเองให้ชัดเจนเหมือนกับเขาด้วยถ้าผมเริ่มจะชอบใครเนี่ยผมจะต้อง เช็คประวัติ <laughs> ทำเหมือนเขามาสมัครงานกับผมงั้นน่ะ ผมจะต้องเช็คประวัติเขาอย่างโอ้โหขมักเขม้นน่ะเหมือนกับทำงานน่ะบางที เช็คประวัติเขาอ่ะอาจจะเป็นงานหลักทำงานประจำอาจจะเป็นงานเสริมไปแล้วก็ได้ ประมาณนั้น แต่ผมอ่ะก็เฝ้าระแวดระวังอยู่มองทุกการเคลื่อนไหวของเขาอ่ะเพียงแต่ผมอ่ะไม่ได้แสดงออกผมก็นิ่งๆของผมอย่างนี้แหละเขาจะไม่รับรู้ได้หรอกว่าผมคิดยังไง แต่ผมก็รอคอยนะ รอคอยอะไรก็ไม่รู้เกี่ยวกับในความสัมพันธ์เนี้ยคล้ายๆกับตัวเองก็ไม่ได้แสดงออกแต่ก็รอคอยให้เขา มา take action กับผมก่อนซึ่งบางทีผมมองดูแล้วผมก็ตลกนะผมเป็นผู้ชายอ่ะ แล้วผมจะให้เขามา take action กับผมก่อนได้ยังไงถ้าผมไม่แสดงออกก่อน แต่ก็ผมมันก็ ไม่กล้าไงไม่เคยแสดงออกแสดงออกไม่เป็น ผมก็ได้แต่เฝ้ามองเขาอยู่อย่างเงี้ยแอบมอง แอบมองบางทีแอบมองเขาก็ชื่นใจนะจะได้รู้ว่าเขาทำอะไรยังไงเนี่ยผมก็จะประมาณเนี้ยครับ King of Wands 9ถ้วย 4ไม้ 2ถ้วย หนึ่งถ้วย ในความนิ่งของผมอ่ะ มันจะสยบทุกความเคลื่อนไหวนะ เพราะว่าผมอ่ะต้องทำตัวให้มัน ไม่มีความหวั่นไหวเพราะว่าผมอะทำงานผมจะต้องมีความชัดเจนในงาน เรื่องความสัมพันธ์หรือเรื่องส่วนตัวจะต้องเอาไว้ทีหลัง ถึงแม้ผมจะเป็น คนที่เป็นอิสระแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่มาผูกมัดผมเนี่ยแต่ยังไงซะผมก็ต้อง วางตัวให้มันดีๆอ่ะ เพราะบางคนเขาก็มองว่าผมเจ้าชู้หรือบางทีเขาก็มองว่าผมอ่ะ เป็นพ่อม่ายเป็นอะไรอย่างเงี้ยลักษณะผมมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ไม่น่าไว้วางใจ ดูว่าลันลาชอบลันลาชอบเที่ยวชอบดื่มชอบอะไรมันไม่ใช่ บางครั้งผมก็ต้องจำเป็นจะต้องไปบ้างเพราะว่ามันเป็นโดยหน้าที่ แต่จริงๆอ่ะ คนที่ผมแอบชอบอ่ะ ผมอยากมีความมั่นคงนะในความสัมพันธ์อ่ะ มั่นคงเพราะว่าผมไม่ชอบที่จะมาคบเลิกเลิกหรือว่ายังไม่ทันเท่าไหร่ไปบอกรักไปบอกชอบเขาอย่างเงี้ย ยังไม่รู้นิสัยใจคอกันเลยจะไปบอกอย่างนั้นแล้วเกิดบอกไปแล้วถ้าเกิดตัวตนที่แท้จริงอ่ะเขาไม่ใช่อย่างเงี้ย แล้วผมก็ต้องมานั่งเริ่มใหม่มานั่งนับใหม่อย่างเงี้ย มันก็ไม่ไหวนะเพราะว่าตัวผมเองอ่ะผมก็ชอบผู้หญิงที่ต้องเป็นคนที่ค่อนข้างใจเย็นแล้วก็รู้จักการรอคอยค่อยๆคิดค่อยๆทำ ไม่ใช่อยู่ๆชอบปุ๊บก็จะมาบอกรักกันปั๊บอย่างเงี้ยยังไม่รู้เลยว่ามันจะออกมาลักษณะไหน แต่จริงๆอ่ะผมก็แอบชอบเขาผมก็คิดไปไกลแล้วนั่นแหละ <laughs> The Tower 6เหรียญ High Priestess 10เหรียญ ขอโทษค่ะ9เหรียญ The Moon คือผมกลัว ความไม่แน่ไม่นอนอะ ความไม่แน่ไม่นอนความผิดหวังหรืออะไรต่างๆอะ ผม ไม่อยากที่จะต้องมานั่ง เสียใจหรือว่าต้องมาคอยขอความรักจากใครโดยที่ว่า ยังไม่ทันได้รู้จักกันหรืออะไรให้ดีเนี่ยแล้วก็ไปขอความรักจากเขาหรือไปสารภาพรักกับเขาอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ตัวตนของผมเพราะว่าตัวผมเองอ่ะ ผมก็เป็นคนที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกันนะวันนี้อยากคุยพรุ่งนี้ไม่อยากคุยวันนี้อยากเห็นหน้าพรุ่งนี้เฉยๆผมจะเป็นอารมณ์แปรปรวนง่ายน้ำขึ้นน้ำลงอย่างเงี้ยตาม แล้วแต่อารมณ์ ไม่ค่อยมีใครเข้าถึงผมได้หรอก แต่เขาคนนี้เขาเป็นคนที่ อย่างที่บอกอะแล้วเขาก็เป็นคนที่เนี่ยน่ารักด้วย ใจดีรักสัตว์อะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่ บางทีผมก็มองว่าโหแล้วผมอย่างนี้แล้วเขาสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองอ่ะเขามีพร้อมทุกอย่างอ่ะ ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรแล้วเขาจะมาสนใจผมเหรอผมก็แอบกังวลนั่นแหละแอบกังวลไงมันถึงได้ไม่กล้าแสดงออกไม่กล้า take action อะไร ถึงแม้จะมีใจก็เถอะ กลัวไงกลัวตกม้าตายนั่นแหละคือเป็นเหตุผลน่ะที่ผมอ่ะยังไม่ take action หรืออะไรที่ผมอ่ะจะต้อง แอบชอบเขาไปก่อนเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราก็ยังไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงกับเรา ผมยังไม่กล้าลง ความรู้สึกอะไรไปเยอะๆนอกจากงานอ่ะ พอเวลาคิดถึงเขาหรือว่าเริ่มจะมีอาการที่ว่า เยอะอ่ะคือหมายถึงว่าเริ่มรู้สึกเยอะกับเขาอยากเห็นหน้าอยากคุยอยากอะไรที่เยอะๆบางทีมันเหมือนกับเรา เกินไปเปล่า อย่างเงี้ย ไปละลาบละล้วงเรื่องของเขาหรือว่ามีอารมณ์ ที่จะ แสดงออกกับเขามากจนเกินไปบางทีผู้หญิงเขาก็ไม่ชอบไง เขาก็คิดไปต่างๆนานาแล้วบุคลิกเรามันก็ไม่น่าไว้วางใจด้วย7 ดาบ ผมก็ต้องเนี่ยบางทีผมก็ต้องไปในที่ที่ว่า ไปใช้สติอารมณ์ไปพักสติอารมณ์นิดนึงบางทีงานการมันยุ่งอ่ะแล้วก็บวกกับบางทีเนี่ย ก็อยากที่จะไปเห็นหน้าเขาหรือไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เพียงแต่ว่ามันยังไม่พร้อมที่จะไปอ่ะแล้วก็ยังไม่รู้เลยถ้าไปเนี่ยเราจะไปเริ่มต้นยังไงก่อน จะไปคุยยังไงกับเขาก่อนอย่างเงี้ย มันก็เลยจะต้องลักษณะที่ว่าอยู่ในที่ของตัวเองไปก่อนค่อยดูทีท่าความเป็นไปก่อน เพราะผมอ่ะ บางครั้งคนก็มองว่าผมยังมี ลักษณะความเป็นเด็กอยากเป็นโสดอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยยังไม่กล้าที่จะแสดงออกสักเท่าไหร่ซึ่งมันก็จริงอ่ะแต่มันเป็นความรู้สึกที่ผมเก็บงำมาโดยตลอดนะ ที่ผมรู้สึกดีเนี่ยเห็นไหม มันเริ่มรู้สึกดีขึ้นมาเยอะแล้วและผมก็อยากให้ ความรู้สึกดีอันเนี้ย เป็นอะไรที่ถาวรและมั่นคงกับผมอ่ะ เป็นอะไรที่คบกันนานๆอยู่กันนานๆอ่ะ เป็น long relationship ที่ ไม่ต้อง ผิดหวังหรือว่าไม่ต้องเริ่มใหม่กันอีกแล้วอย่างเงี้ย คบใครก็อยากคบคนเดียวนานๆแล้วเพราะผมอายุผมก็ ไม่ใช่จะน้อยๆแล้วจะมาทำตัวเป็นเด็กๆเดี๋ยวหาใหม่เดี๋ยวคบใหม่อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ เนี่ยแหละคือความในใจที่ผมเนี่ย จะบอก ถ้าบอกกับเขาตรงๆผมก็ไม่กล้านั่นแหละ อันนี้เนี่ย มาแอบถามผมผมก็บอกให้ประมาณนี้ครับ โอเคค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคนที่แอบชอบคุณ ก็คือเขาคนนี้เนี่ยแหละค่ะ ลองดูนะว่ามันจะตรงหรือไม่ตรงยังไง เพราะว่ามันเป็นการแรนดอมนะคะ วันนี้เราดูไพ่ท่ามกลางแสงเทียนนะคะ แสงจันทร์ยังไม่ได้เปิดไฟมันมืด ลุกไปไม่ทัน ด้วยอุปกรณ์อะไรต่างๆ ก็เลยต้องพูดประมาณนี้ บางทีอยู่ในที่สลัวก็อาจดูสวยขึ้นก็ได้นะ ค่ะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ ที่มาฟังการแรนดอมวันนี้ก็กลางๆ ไม่เยอะมาก เพราะเมื่อวานมันเยอะแล้ว ไม่อยากให้คุณต้องฟังอะไรนานๆ บางทีมันเครียดไง มันเยอะเกิน ก็ผลัดเปลี่ยนกันไปนะ เยอะมั่งน้อยมั่งนะคะ ก็วันนี้ก็ขอจบการแรนดอมไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่มาฟังการแรนดอม แล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย เพื่อเป็นค่าครูให้แพนด้วยแล้วกันนะคะ เพราะยังไงอ่ะเพจตรงนี้เนี่ย พวกเราก็อยู่กันเป็นครอบครัวมอบพลังบวกที่ดีๆให้แก่กันนะคะ มีความสุขอย่างนี้กันต่อไปเรื่อยๆนะคะ เป็นเพื่อนกันไป โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย